คุณผู้ชมมาติดตามข่าวต่อไปกันนะคะ อันนี้ก็มีอุบัติเหตุเหมือนกันยางระเบิดเหมือนกันเลยคุณของคุณไก่กระจายแต่ของดิฉันเจออะไรไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อะไรคะ
ยาเสพติดค่ะ
ฮะแล้วยาบ้ากระจายเลยเหรอคุณ
มันก็ไม่ถึงขั้นกระจาย แต่มันก็ทำให้จับพ่อค้ายาบ้าได้
นั่นไง
นี่แหละค่ะ มาดูอุบัติเหตุกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวดูอันนี้กันก่อนตำรวจภูธรภาค 4 เขาจับผู้ต้องหาที่รับจ้างขนไอซ์กว่า 100 กิโลกรัมได้ก็คือจากชาวลาวเนี่ย
ค่ะ
มูลค่ากว่า 100 ล้านบาทเลยนะ
โอ้โฮสูงมาก
คิดดูสิว่าถ้ามันทะลักเข้ามาในที่ที่เขาจะไปส่งอ่ะ
ค่ะ
มันจะไปกันขนาดไหน
อืม
ถึงบอกว่าช่วงนี้ทำไมยาเสพติดหาง่ายเหลือเกิน แต่เจ้าหน้าที่ของเราก็ทำงานกันอย่างเต็มที่แล้วนะคะ อย่างกรณีนี้ค่ะชุดตำรวจ ชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาค 4 ไปจับกุมนายพนมพรอายุ 40 ปี กับนายเอกพลอายุ 36 ปี ของกลางคือเขาขนกันมาโจ่งแจ้งงี้แบบไม่มีปิดบังอะไรเลยนะ
ค่ะ ฮะขนมาแบบ
นี่คือไอซ์
ตรงที่นั่งผู้โดยสารเลยเนาะเพราะปกติหลายๆคนเขาขนยาเสพติดมาก็อาจจะมีการปิดบังอำพรางเอานู่นเอานี่นั่นมาทับ
ใช่ ใช่ มาบังเหมือนแบบ
แต่นี่คือขนแบบ
เหมือนใส่ท้ายรถมาเลย
ท้าอำนาจตำรวจมากเลยอะ
ถูกเนี่ยก็คือเห็นเป็นห่อๆเลยอ่ะ146 กิโลกรัมสำหรับไอซ์มูลค่า146 ล้านบาท
ค่ะ
อย่าใช้คำว่าซุกซ่อนเลยค่ะวางอยู่เฉยๆจริงๆใช
วางอยู่เฉยๆประหนึ่งเป็นผู้โดยสารท่านหนึ่ง่
แล้วคือไม่ได้แบบว่าระหว่างขับด้วยนะจอดอยู่ที่รีสอร์ทค่ะ
ค่ะ
ที่ตำบลไผ่ล้อมอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครปฐมก็ไปจับกุมตัวเอาไว้ได้ผู้ต้องหาก็รับสารภาพนะคะบอกว่าได้รับว่าจ้างมาจากนายโจเป็นชาวลาว
อืม
ให้ไปรับของพวกนี้มาจากริมฝั่งแม่น้ำโขงแล้วก็เดี๋ยวลำเลียงนะคะไปทางตำบลท่าดอกคำอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬมาที่นครพนมผ่านขอนแก่นเพื่อที่จะไปพื้นที่เป้าหมายแต่ว่าก็มาถูกจับได้ซะก่อนโดยจากการตรวจสอบประวัตินะคะนายพนมพรเนี่ยเคยโดนคดีแบบนี้มาแล้วก็คือคดีครอบครองยาเสพติดตั้ง2คดี
ค่ะ อืม ค่ะ
ในพื้นที่นครพนมนี่แหละค่ะส่วนนายเอกพลเพิ่งพ้นโทษคดีครอบครองยาเสพติดจากจังหวัดหนองคายมาแค่2เดือน
อืม
เนี่ยแต่ว่าคุณขนาดเข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วนะ
ค่ะ
พอออกมาก็ยังกลับมาทำอาชีพแบบเดิมๆแล้วก็โดนจับแล้วก็กลับเข้าไปใหม่
อืม ความจริงออกมาจากเรือนจำพ้นโทษแล้วเนี่ยเราก็อยากให้แบบ กลับตัวกลับใจนะคะทำอาชีพสุจริตไม่ใช่ว่าออกมาแค่2เดือนแล้วก็กลับเข้าไปในวงการยาเสพติดใหม่แล้วสุดท้ายคุณก็กลับเข้าไปในเรือนจำเหมือนเดิมชีวิตก็วนเวียนอยู่แบบนี้นะคะ
กลับตัวกลับใจ ต้องกลับเข้าไปใหม่ ใช่ค่ะ
อยากให้คิดถึงคนที่คุณรัก
ที่รออยู่ที่บ้านอะไรแบบนี้เนาะ
ครอบครัว พ่อแม่นะ
นะเลิกได้เลิกยุ่งเกี่ยวกับมันจะดีที่สุดนะคะอ่ะมาถึงเรื่องที่เล่าให้ฟังว่าเกิดอุบัติเหตุล้อยางระเบิดนะคุณผู้ชมที่ประจวบคีรีขันธ์ค่ะคือตำรวจเขาได้รับแจ้งจากชาวบ้านก่อนนะว่ามีรถบรรทุกยางระเบิดแล้วก็เลยพลิกคว่ำกีดขวางถนนอยู่ช่วยมาตรวจสอบหน่อยแต่ทีนี้พอไปตรวจสอบปรากฏว่า
ค่ะ เออ ค่ะ
นอกจากจะมีแผ่นไม้ที่หล่นกระจายเต็มถนนแล้วเนี่ยพอไปเปิดดูมันมีกล่องโฟม
ค่ะ
แล้วก็มีถุงพลาสติกใสปิดทับด้วยเทปกาว
อุ๊ย อุ๊ย
เอ๊ะมันดูแปลกๆนะเอาไปดูภาพหน่อยคุณผู้ชมเนี่ยจากอุบัติเหตุที่มีแผ่นไม้ลงมาแล้วก็มีกล่องโฟมกระเด็นออกมาด้วยเนี่ย
ค่ะ อืม
มันก็ต้องตรวจสอบเนอะว่าคุณขนย้ายอะไรนะทำไมต้องเอาแผ่นไม้มาบังกล่องโฟม
ค่ะ โอ๊ยคุณขาพอเห็นเม็ดสีส้มๆ
เท่านั้นแหละ
ค่ะยาบ้าใช่ไหมคะ
ยาบ้าค่ะแล้วจังหวะที่พอเกิดอุบัติเหตุใช่ไหมคนขับไปไหนคะ
หนีไปแล้ว
หนีสิคะจะรออะไร
คือรู้ตัวแหละว่าขนอะไรมา
ใช่ก็เลยทิ้งรถเลย
พอเกิดอุบัติเหตุปุ๊บก็ไปก่อน
ไปก่อนจ้ะไม่รอแล้วจ้ะมีทั้งหมด54กล่องด้วยกันนะคะแล้วบางอุบัติเหตุอะเนอะ
ค่ะ
พอมันกระเด็นออกมาบางกล่องมันก็ฉีกขาดไง
ก็คือเผยโฉมออกมาเลยแหละว่าคุณขนอะไรมา
ถูกต้องแผ่นไม้ไปทางกล่องโฟมไปทางยาออกกระเด็นออกมาไปอีกทางหนึ่ง
ค่ะ ค่ะแปลว่าแผ่นไม้เก่าเนี่ยน่าจะแค่ขนมาเพื่ออำพราง
มาบังๆข้างบนเฉยๆ
มาบังๆข้างบนแต่ว่าจุดประสงค์ในการขนจริงๆเนี่ยคือขนยาบ้า
นี่แหละค่ะ เม็ดส้มๆแบบนี้นะคะก็คาดว่าคนขับน่าจะซุกซ่อนยาบ้ามากับกองไม้จากภาคเหนือตบตาตำรวจเหมือนจะขนไม้ย้ายบ้านอย่างเงี้ยไปที่ภาคใต้แต่ว่าดันมาเกิดอุบัติเหตุก่อนก็คือยางระเบิดนะคะแล้วก็ไปชนกับขอบทางก็เลยเจอยาบ้า5
ค่ะ อืม
ล้านกว่าเม็ด
อุ๊ยเยอะมาก
ที่ซุกซ่อนมาแต่เรามีทะเบียนเดี๋ยวเราดูภาพจากกล้องวงจรปิดไล่ไปก็ตำรวจคาดว่าจะจับตัวคนขับได้ไม่นานแน่นอนนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะเหมือนในกล่องโฟมเนี่ยมีอยู่54กล่อง
จ้ะ
กล่องละ 100,000 เม็ด รวมทั้งหมดเป็น 5,400,000 เม็ด
400,000 เม็ด
ขนมาจุกๆโอ้นะคะ
ค่ะ นี่อย่างที่บอกว่าเจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันเต็มที่นะ
ค่ะ
อย่าไปลักลอบขนอะไรพวกนี้เลยเพราะสุดท้ายคุณไม่ได้ใช้เงินหรอก
อืม นะคะคือต้องบอกว่าเวลาเราเห็นข่าวแบบนี้ว่าตำรวจจับกุมเวลาขนยาบ้าได้อะเราก็รู้สึกดีใจนะที่ตำรวจเขาสกัดกั้นได้แต่ในขณะเดียวกันเราก็รู้สึกเหมือนกันว่า ทำไมถึงขนกัน
ได้เยอะขนาดนี้อ่ะ
ได้เยอะขนาดนี้
แล้วที่มันหลุดรอดไปล่ะที่ทำสำเร็จล่ะจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ คือจะดีใจยิ่งกว่าถ้าสมมติว่าไม่ขนเลยไม่มียาบ้าเข้ามาในประเทศเราเลยนะคะยังไงใครมีเบาะแสพื้นที่ของคุณผู้ชม
ไม่มีเลย ค่ะ
ก็สามารถแจ้งตำรวจได้นะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ